ฮะ
ตะกี้สงสารตากล้องเหลือเกินนะฮะช้อนไปช้อนมาจะช้อนกันเองซะแล้วนะฮะเหนื่อยเขาแท้ๆเลยนะฮะ
ครับ นะฮะ
นี่ก็เป็นเพลงในอัลบั้มของอาจารย์สุชาติเทียนทองนะฮะ
ครับผม
มีอีกหนึ่งศิลปินนะฮะที่เขาบอกว่ายืนอยู่ตั้งนานแล้ว
อ๋อฮะ
เที่ยวที่แล้วก็ให้ผมร้องก่อนเพื่อนเที่ยวนี้ทำไมไม่ให้ผมร้องสักทีเสียงปรบมือต้อนรับพีเสดิร์ดลัดคิวเลยฮะพีเสดิร์ดนะครับ
ครับ โอ้พี่เสด็จครับ
นี่ก๊อปปี้พีเสดิร์ดพีเอนจอยโชว์นะฮะแหม่เชิญด้านหน้าเลยฮะคุณไปหลบด้านนู้นเลยนะฮะผมจะให้คุณพีเขาร้องตรงนี้เลยนะฮะ
โลโล
โลโลอะไรฮะนี่เพลงอัลบั้มเราไม่ต้องมีโลโลฮะโล จะมาโลโลทำไมโปรโมทเพลงในอัลบั้ม
ขอบ
ได้หน้าที่ร้องเพลงอะไรฮะในอัลบั้มนี้ฮะ
โทนฮะ
อะไรนะ
โทนครับ
อะไรโทนฮะ
เพลงโทนเนี่ยแหละครับผมใช่
เพลงโทน ถังทองถีไถดิ
จ้ะ
ไอ้น้องพี่ถังทองถีไถ ถังทองต้องพูดแบบนี้
ครับ
บุญนำพาโลวาสนาน้อมนำ
ตายยังครับ
อาจารย์สังทองเป็นไอดอลผมเลย
ครับผม
ที่ผมทำวงดนตรีมาได้นี้เพราะว่าอาจารย์สังทองมาเข้าฝันให้ทำวงดนตรีแล้วก็มีตลกด้วยนะฮะคือจะได้ครบวงจรเลยนะฮะ
อือฮึ
คุณร้องได้ไหมโทน
ได้ครับ
ผมฟังได้คุณร้องได้ไหม
ได้ครับ
งั้นคุณร้องผมฟังนะ
ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยฮะ
อ่ะงั้นคุณร้องเลย โอเคครับโทนนะฮะ ดูลีลาการเต้นเขาด้วยนะฝากไว้ด้วยนะฮะ พีเอนจอยโชว์ โทนนะครับ เต้นด้วยนะฮะเอาเต็มที่เลย แฟนคุณดูอยู่ฮะคุณเก่งดูอยู่นะฮะ
โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสาร
วิ
ปวดทยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้า ไม่มองว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไม่เคียงคู่หง โทนเอ้ยโทนสักวันจะต้องโศกา กิน น้ำตาเมื่อแฟนเขาไม่พะวง เพื่อนโทนจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงเหมือนน้ำแห้งคอ โทนเอ่ยเดี๋ยวมองเพื่อนสังดูบ้างหรือไม่ สาวใด เมื่อเจอหน้าสังตะลึงเลียวจ้อง รุมตอมแย่งตัวสังทองตบกันโครมครามโทนเอ้ยโทนถ้าหน้าโทนงามเหมือนสังทอง คง ได้ปองหัวใจของแฟนแสนงามโทนจนเขาก่อนนี้ตามถ้าโทนหน้างามเหมือนดังสังทอง โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสาร อวทยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้า ไม่มองว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไม่เคียงคู่หง โทนเอ้ยโทนสักวันจะต้องโศกา กิน น้ำตาเมื่อแฟนเขาไม่พะวง เพื่อนโทนจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงเหมือนน้ำแห้งคลอง โทนเอ่ยเหลียวมองเพื่อนสังดูบ้างหรือไม่
วิวิ วิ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 
สาวใด
วิวิ
เมื่อเจอหน้าสังตะลึงเลียวจ้อง รุมตอมแย่งตัวสังทองตบกันโครมครามโทนเอ้ยโทนท่านหน้าโทนงามเหมือนสังทอง
วิวิ
คง ได้ปองหัวใจของแฟนแสนงามโทนจนเขาก็หนีตามถ้าโทนหน้างามเหมือนดังสังทอง
เสียงปรบมือให้กับตากล้องทั้งสองด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่เขาบอกว่าวันปกติผมก็ตั้งกล้องเฉยๆนะฮะมาวันนี้ผมเหนื่อยแท้ๆเลยนะฮะ
ยังไงฮะ
ช้อนไปช้อนมาเลยนะครับนี่ก็คือเพลงโทนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในอัลบั้มนี้นะฮะฝากให้เจ้าอาวาสด้วยนะฮะว่าถ้ามีงานฝังลูกนิมิตก็เบอร์โทรเรา 0851135773 นะครับทายมาได้นะฮะว่าชื่ออัลบั้มเราชื่ออัลบั้มอะไรนะฮะ
ครับผม
ข้อ 1 คนชอบยิงโทรศัพท์นะฮะข้อ 2 คนชอบตอดโทรศัพท์คนชอบตอด
คุณชอบต่อโทรศัพท์
<laughs> ข้อ 3 นะครับคนชอบตืดโทรศัพท์นะครับทายถูกก็รับรางวัลไปเลยนะฮะ SMS แล้วก็หน้าไมค์ด้วยนะฮะช่วงนี้เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจทางรายการดีกว่าครับไปเลยครับ
คนชอบตื้อโทรศัพท์ใช่ ครับเป็น ครับผม พักกันสักครู่เดียวครับ
พักสักครู่เลยฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหจะพักนานนะฮะ
ฮะ
บีบีกันเอง
แม่ทายกันถูกไหมครับว่าอัลบั้มเราชื่ออัลบั้มอะไรป่าเทพ
โอ้ ครับผมทายหรือยังทายยัง
จะไปรู้เลยฮะต้องเอามาให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ
โอ้โหครับครับเดี๋ยวเอานี้ลบก่อน
อาจจะเห็นอยู่ตามเขาเรียกว่าตลาดนัดนะฮะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะฮะนี่เป็นแผ่นจริงๆเลยนะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่แผ่นปิ้นโก้นะฮะนี่ชื่ออัลบั้มอะไรก็ไม่รู้นะอะไรคนชอบยิงโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะ
อ้าว ไหนบอกก็ไม่บอก
ยังไม่บอกเขาสิ
ยังไม่บอกใช่ไหม
นี่ใบ้เฉยๆใบ้เฉยๆนะฮะ
อ๋อใบคนชอบยิงไงนะ
ส่ง SMS แล้วก็โทรมาทายได้นะฮะ
ครับผม
ว่าชื่ออัลบั้มอะไรนะฮะ
ครับ
เป็นคนชอบยิงโทรศัพท์หรือว่า
เอา
คนชอบต่อโทรศัพท์
หรือคนชอบเติร์ดโทรศัพท์ครับผม
หรือคนชอบตืดโทรศัพท์นะครับโอ้โหเยอะแยะเลยเพลงของพวกเรานะเก็บไปด้วยป๋า
วันนี้
ศิลปินท่านต่อไปมาแล้วครับท่าน
ใครครับ
หัวโล้นๆไม่ใช่พระอาจารย์พยอมไม่ใช่เนนแอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พระอาจารย์ธรรมะ
แล้วใครครับ
พี่อีทวงไฟมาถึงแล้ว
อ๋อมาแล้วใช่ไหม
ในเพลงรักอาอย่าเกลียดคนเมา
อ้าวเชิญพี่อีทเลยใช่ไหม
เชิญเลยสิฮะคุณมายืนทำไมเนี่ยฮะอ่ะ
มาเลยครับ เปิดกระสอบเข้ามาเลยครับ
พี่อีท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยกด้วยฮะโยกด้วย มีฮิตด้วยฮะโอ้โห
หลานลักอาอย่าเกลียดคนเมาต้องหัดดื่มเหล้า ให้เมาเหมือนอาเช้าดื่มเย็นดื่มให้พื้มอุราแล้วเดินแอนหน้าแอนหลังไปร้องเพลง
วิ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 
ถ้าหลานรักอาอย่าว่าอาเมาที่อาดื่มเหล้า แล้วเมาคืนเคงแท้ดื่มเพื่อดับกลุ้มตัวเองเพราะความวังเวงเศร้าใจมาหลายปี
แล้วเขาก็โยกอีกนะฮะ โอ้โห
คนทั้งโลกเขาเกลียดชังอาตัวอาชั่วช้าขี้เมาทั้งปีก็ไม่รู้หรอกว่าอาคนนี้เคยถูกสตรีหลอกลวงมาหลายคน
แล้วเขาก็โยกอีกฮะย่อลงอีกฮะ ย่อลงอีกฮะย่ออีกนิดฮะ
หลานรักอาอย่าเกลียดชังอาช่วยปลอบใจอาในยามทุกข์ทน
โอ้ โชว์โลโก้ไว้
ช่วยดื่มให้เกียรติกับอาสักคนนึกว่าเชียร์คนที่เมาเช่นอา
โอ้โหโยกแม่โยกด้วยฮะ โอ้โห วิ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  โยกอีกฮะอย่าหยุดฮะโยกอีก
ถ้าหลานรักอาอย่าเกลียดคนเมา
วิวิ
ต้องหัดดื่มเหล้าให้เมาเหมือนอาเช้าดื่มเย็นดื่มให้ปลื้มอุลาแล้วเดินแอนหน้าแอนหลังมาร้องเพลง
วิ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 
ถ้าหลานรักอาอย่ากล้าคนเมาที่อาดื่มเหล้า แล้วเมาคืนเก่งแท้ดื่มเพื่อดับกลุ่มตัวเองเพราะความวังเวงเศร้าใจมาหลายปี
แล้วเขาก็โยกอีกนะฮะ
คนทั้งโลกเขาเกลียดชังอาตัวอาชั่วช้าที่เมาทั้งปีก็ไม่รู้หรอกว่าอาคนนี้เคยถูกสตรีหลอกลวงมาหลายคน
วิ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 
ถ้าหลานรักอาอย่าเกลียดชังอาช่วยปลอบใจอาในยามทุกข์ทนช่วยดื่มให้เกียรติกับอาสักคนนึกว่าเชียร์คนที่เมาเช่นอา
แม่ โยกฮะ โยกต่ำอีกฮะ โยกไว้ฮะอย่าหยุดฮะโยกไว้ โยกไว้ฮะโยกไว้ฮะ
โอ้โห
ผมต้องเจ็บมือทุกเวทีโอ้โหจะเลิงพองยากโยม
โอ้โห ผมคิดว่าไม่ได้โดนตบแล้วนะครับ
ทำไมครับ
โอ้โหยังโดนอีกครับ